วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจพี่แคทกันนะคะ หนูเป็นหมอนะคะ
อืม
อันนี้เป็นคนไข้นะคะ เดี๋ยวจะตรวจกันเลยนะคะ
อือฮึคนไข้คือสวยแต่
อีกซี่อะไปดูอะไร
พูดแรง
เอกซี่กักซี่โกลาแมนาริยาปีซีกูซีสมันกาเล็กสันเอเล็กสันกึมเมเนม
ๆคือว่าผลเป็นยังไงลูก
เอิ่มคนไข้นี่ค่ะ
คนไข้ โอ
นี่ค่ะ
้ ปกติหรือไม่ปกติ
ไม่ปกติค่ะ เนี่ยหายใจไม่ออกเลย
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือตรวจอะไรบ้าง
เมื่อกี้เมื่อกี้ยายยังไม่ได้ถ่าย คนไข้บอกว่า หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
แล้วก็อะไรอีก
นี่ค่ะค้อน
เฮ้ยคนขึ้นมา เบาขึ้น
อ้าวก็กลัวคนไข้เจ็บไง ต่อไป
ว่ามันจะ
อันเนี้ยเขาแถมมาให้ยังไงเนี่ย
อันนี้ตัด
อืม
หนวด
ตัดผมเสร็จ
ว่า
เขาแถมมาให้ยังไงกันเนี่ย
ว่ามันสิเป็นคุณหมออีหลีวะต่อไป
คุณ
หมอคือมาตัดผม
ไม่รู้เขาแถมมาให้ฉีดยาค่ะฉีดยา
อืมโอ้มีสิทธิ์ยาละวัน
คนไข้ต้องเบาๆหน่อยนะคะ อันนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย คนไข้อย่าเจ็บนะคะ โตแล้วก็อย่าเจ็บ เฮ้ยอย่าค่ะอย่าค่ะ คนไข้คนนู้นเขาปวดหัว นี่ค่ะขอนี้อย่าตดหู
มีหูด้วยปวดหูด้วย
อุ้ยทำไมคนสวยจังเลยคะ
เอา
ตัดตุ้มหูมาด้วยค่ะ
คนไข้คือสวยแต่พะนะหมอก็ได้
อุ๊ยหูคนไข้ทำไมจะน้อยแท้จะส่องดูก่อนหูที่หูเต็มเลย ที่หูเต็มเลย
อะไรคะ
เป็นแต่อยากอายหมอจ้ะ
หมอก็ถ่วง
โอ้
อ่ะผิดทาง
เก่งแท้
จากหมอคือถ่วงคนไข้เป็นแต่อยากอายจ้ะขี้หูหลายจ้ะพะนะ
คนผู้ดีผู้งาม
คนผู้ดีผู้
เดี๋ยวกันนะคะ
ผู้ดีผู้งามแต่ขี้หูหลาย
คนผู้ดีผู้งาม หมอว่าขี้หูหลายจ้ะพะนะ
ทำไม นมคุณน้อยๆนะคะเนี่ย
เอา มีการตรวจนมคนไข้อีก
ทำไมนมคุณน้อยจังเลย
อ๋อ ว่าว่าจะเป็นไอ้นี่ไหมตรวจนมตรวจภายในด้วยไหม
ตรวจว่ามีมะเร็งไหม
ตรวจภายในด้วยไหม
ไม่ใช่มีมะเร็งหรอกค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยคือมีอะไรอันจะขึ้น
อ้าวก็เขาแถมมาให้นะคะคุณ ก็ปกติดี
จ้ะปกติดีทุกอย่างโอ้หมอปนัดดานี่เก่งจังเลย คนไข้ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มียาใช่ไหม
ไม่มียาค่ะ
จ้ะ
กลับบ้านได้เลยนะคะ
โอเคแล้วทีนี้ก็บอกคนไข้ว่าไปบ้านต้องทำตัวอย่างไรที่บ้าน ดื่มน้ำอุ่นๆ
ต่อ
กินยาตามหมอสั่งใช่ไหม
นี่คุณไข้คะต้องกินน้ำด้วยนะคะ ต้องกินน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ
จ้ะ จ้ะอืม
แล้วก็ แล้วก็กินยาห้ามกินขนมนะคะ
อืมห้ามกินขนมนะให้กินยา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ดีขึ้นกลับมาหาคุณหมออีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคคนไข้ว่าไง
จ้ะ
โอเคค่ะ
อืม
โอเคใช่ไหมคะแต่
โอเคค่ะ
โอเค
กินน้ำเย็นนะ
โอเคค่ะ
จ้ะจ้ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ลุงเหียนกับเยล่าคนสวยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ